อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิ ติปิโสวิเสเสอิเอเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิออเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศเสอิอิเศสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ i ti pi so vi se se i i se se phutha na me yi. i i me na phutha tang so i i so tang phutha pi ti i i ti pi so vi se se i i se se phutha na me yi. i i me na phutha tang so i i so tang phutha pi ti i อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติ ปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสออิิโสตังพุทธปิติออิิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสออิิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสษีอิเสเสพุธนาเมีอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสษีอิเสเศผุธนาเมีอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ i t p so vi se se i i se se phut na me i i me na phut tang so i i so tang phut tha pi ti i i t so vi se se i i se se phut na me i i me na phut tang so i i so tang phut tha pi ti i อิต <S ess> ิป <S ess> ิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ